สวัสดีครับผมนายสุวิทย์แท่นบำรุงนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวนิดามาแซะค่ะ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนนะครับจะมานำเสนอโครง การทำนวัตกรรมนะครับจากวัสดุเหลือใช้นะครับซึ่งวันนี้เราได้นำวัสดุเหลือใช้ก็คือปี๊บนะครับเป็นวัตถุดิบหลักเอ้ยไม่ใช่เป็นอุปกรณ์หลักนะครับในการ สร้างนวัตกรรมครั้งนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เรานำสว่านนะครับสว่านตัดนะครับมาตัดปี๊บนะครับตรงส่วนบริเวณปากของปี๊บนะครับเพื่อที่จะทำให้มันมีความกว้างนะครับของปี๊บ ตรงที่เราจะใส่ขาตั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เราจะนำเครื่องมือที่เรียกว่าลูกหนูนะครับ นำมาเจียตรงที่เราใช้สว่านตัดเมื่อกี้นะครับตรงปากของปี๊บนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบของขอบนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะทำการเจาะช่องด้านล่างนะครับเพื่อใส่ช่องปิ้งย่างนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับเราก็จะนำลูกหนูมาเจียตรงขอบที่เราตัดออกไปเมื่อกี้นะครับเพื่อให้ขอบมีความเรียบนะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นการ แนะนำขั้นตอนการประกอบนะครับแล้วก็การทำเตาชีวมวลจากปี๊บนะครับแบบคร่าวๆนะครับ
อันดับแรกนะคะปี๊บ จะมีลักษณะปากเป็นแบบนี้ เราก็จะนำปี๊บมาตัดให้มีให้ปากกว้างนะคะ
ใช่ครับ
จะมีลักษณะแบบนี้
เห็นไหมนะครับ มันจะกว้างขึ้นจากเดิมนะครับ จากเดิมก็คือแค่นี้เราจะต้องนำมาผ่าให้มันกว้างขนาดนี้นะครับ
ให้มันกว้างขึ้น
เพื่อที่จะทำการใส่เขาเรียกว่าอะไร ตัวรองขาตั้งหม้ออะไรแบบนี้ครับ
ขาตั้งสำหรั บหุงและประกอบอาหารนะคะ
ใช่
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ช่องสำหรับเราจะใส่
เขาเรียก
ที่ปิ้ง
ใส่ ที่ปิ้งย่างนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ
สำหรับปี๊บอีกอันหนึ่งนะคะ ก็นำมาตัด ครึ่งท่อนแบบนี้ สำหรับนำมาทำ ที่ปิ้งย่างนะคะ
นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการประกอบนะครับ องค์ประกอบทั้งหมด ที่เราได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ว่ารูปร่างมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
นี่นะคะ
เริ่ม
แล้วก็
นะครับ
กระป๋องสีที่เรานำมาเจาะรู แล้วก็เอาปาก เปิดปากให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สวมลงไป จะเป็นแบบนี้ แล้ว ต่อไปก็จะเอาขาตั้ง มาสวมใส่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ในส่วนของปิ้ง ที่เราตัดไว้แล้ว
นะครับ ก็จะเป็นฐานรองฐานนั่นเองนะครับ ก็จะใส่ในช่องด้านล่างนะครับ
แต่ก่อนจะใส่นะคะ ก็คือว่าใส่ตะแกรงนี้ก่อน ตะแกรงนี้ให้อยู่ด้านล่างเพื่อจะเป็นในส่วนของ ใส่ถ่านนะคะ
เป็นฐานรอง
แล้วก็อันนี้
ไว้ชั้นบนนะครับ
ไว้ชั้นบน
ไว้สำหรับการย่าง นะครับ หลังจากที่เราวางตะแกรงบนปี๊บนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บนะครับ ดูขั้นตอนการเก็บนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
แล้วก็ เวลาใช้ก็ดึงออกมา
ได้ครับ เป็นระบบ 2 in 1 นะครับ ใช้ได้ทั้งปิ้งย่างแล้วก็เตาสำหรับ ต้มนะครับ อันนี้ด้านบนก็จะเป็น สำหรับต้มนะครับ
แล้วก็ใส่หูให้ ใส่หูทั้งสองด้านเพื่อ
เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ
ในการพกพา นี่นะคะสำหรับเตาชีวมวลนะคะ เสร็จแล้วจะมีลักษณะแบบนี้ สามารถพกพาไปไหนได้สะดวก มีน้ำหนักเบาไปเที่ยวทะเลก็ได้ ไป ขึ้นควนก็ได้ ไปทุ่งก็ได้ค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการสาธิตการใช้เตาถ่านชีวมวลนะครับ ครั้งนี้เราจะได้ทำการทดลองการปิ้งย่างลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ต้มมาม่านะครับ ทางกลุ่มก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีครับ